กันที่บรรยากาศในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวกันบ้างลงใต้ไปที่จังหวัดสตูลค่ะ ภารกิจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดงาน เวทีสานพลังเครือข่ายทสมสตูล อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นจังหวัดสตูลค่ะ ที่ลานกิจกรรมหลาดชายเขาตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานเปิดงานเวที สานพลังเครือข่ายทสมสตูล อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นจังหวัดสตูล โดยมีนายชาตรีนาถลางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐภาคเอกชนเครือข่ายทสมจังหวัดสตูล และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมกว่า100คนค่ะทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้ร่วมมอบเกียรติบัตรเยาวชนจิตอาสาทสมสตูลและมอบเกียรติบัตรชุมชนต้นแบบด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสตูลพร้อมเดินเยี่ยมชมนิทรรศการสานพลังเครือข่ายทสมสตูลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นจังหวัดสตูลภายในงานอีกด้วยค่ะ
สำหรับการจัดงานเปิดเวทีครั้งนี้ซึ่งเป็นการสรุปบทเรียนการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเครือข่ายทสมสตูล 6 ประเด็น การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบประกอบด้วยการจัดการขยะ การจัดการน้ำ การจัดการป่าชุมชน การจัดการดินสู่ความมั่นคงทางด้านอาหาร การจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และการจัดการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ โดยเครือข่ายขออภัยค่ะ โดยเครือข่ายอาสาสมัคร พิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านจังหวัดสตูลร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสตูลซึ่งได้รับการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.จัดขึ้นเพื่อเปิดเวทีได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สรุปบทเรียนการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเครือข่ายทสมสตูลรวมถึงเป็นแนวทางในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแบบมีส่วนร่วมโดยมีหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักในการนำสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ
ข้าวหลามน่าทานนะคะน่าจะเป็นข้าวหลามไหม
ใช่ค่ะ